เกินกว่าจะห้ามใจเธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร Oh baby เธอเขาร้องเธอนะช่วยไปน่ารักไกลๆก่อนที่ your smile จะทำให้ฉันละลายหายไปเธอชอบ
ถึงวันเวลาจะผ่านไป แต่ใจของฉันไม่เปลี่ยนแปลง เธอเป็นพระอาทิตย์ที่ส่องแสง คอย
ไอ้บูมาเล่นเกมมาหน่อยดีกว่า
โอ้ย
อะไร มีเกมมานำเสนอ มาเล่นกันสามคน เกมดีกว่า
โอ้ย
อะไร มีเกม
โอ้ย
อะไร มี
โอ้ย
อะไร มี
อยู่สีแดงกับไป
คือตอนนี้
อะไร
อยากร้องเพลงครับ
ไปร้องดิครับ เฮ้ย
คือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ ผมไม่ไหวแล้วเออ เพียงแค่เราได้เธอก็แบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ ผมไม่ไหวแล้วเออ ผมไม่ไหวแล้วเธอ เพียงแค่เราได้เธอก็แบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ เธอ เธอน่ารักจนเกินไป ทำให้ใจผมแบบ
Hey, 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 mambo. Hey, mambo.
ก็คุณน่ารักนะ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 อยากเข้าไปทักนะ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 ผมต้องทำยังไง จะได้เป็นแฟนกับคุณก็คุณน่ารักนะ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 อยากเข้าไปทักนะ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 ผมต้องทำยังไง จะได้เป็นแฟนกับคุณ ก็มันชอบตอนแรกที่เราได้มองตากัน แต่ฉันยังไม่ทั้งวันเลย baby Smoke weed ไม่ lady แต่ผมชอบพี่มันจะผิดไหม baby เธอ I'm one you girl ผมได้แต่เพ้อคิดไปเองว่าพี่มีใจและผมไม่รู้ต้องทำยังไง ทำยังไงดีใจมันสั่นเลยคราวนี้พอพี่มองมาหลบตาไม่ทะเลยายี ลงคนเป็นแล้วนะคนดีหวังว่า
เธออย่ามายิ้มให้กันถ้าเธอไม่ได้คิดอะไร เธอทำแบบนี้ที่ไรก็ทำให้ใจฉันหวั่นไหวเธอเอาไปแล้วทั้งใจไม่เหลืออะไรไว้เลย เธออย่ามาทำน่ารักแบบนี้มันไม่ดีเอานะเธอ Oh baby
พูดมาเลย
เขาเขากำลังจิ้นผมกับบูมบอกไปที่เขาเราเป็นอะไรกัน
เป็นไร เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่บูมไม่ตอบบูมบูมไม่ชอบออก
ไม่เป็นไรครับ
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้อะไรหมายถึงเรื่องอะไร
ไม่ไม่นี่เออเครื่องบินดิ
เออเครื่องมันรู้สึกดีมากเลยแบบวิวสวยรู้สึกเหนื่อยมากเลยตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มึงเหนื่อยอะไร มึงหัวเราะจนเหนื่อย
ไม่รู้จะอ้วก บอก
พูดพูดดิ
ลืมกดไลค์ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ
ปิดปิด
อะไร
ปิดต้องทำไง transition transition
transition ด้วย
อะไร
พูดให้หมดดิ
เอาไหม
มันเป็นไรเนี่ยยืนสายคอแดงเนี่ยก็โดนใคร ยืนสายคอแดงเนี่ยก็โดนใคร
รายละเอียดหลังแม่งรอยดูเต็มเลย พูดดิ
คือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ ผมไม่ไหวแล้วเออ เพียงแค่เราได้เธอก็แบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ ผมไม่ไหวแล้วเออ ผมไม่ไหว
เก็บเอาไว้อาการอย่าไปเยอะ ต้องสงวนกิริยาและท่าที แม้ในใจอยากจะกรี๊ดเต็มที แต่ฉันคงทำได้เพียงในใจ ว่าว้าวว้าวว้าวก็เธอน่ารักจัง ว้าวว้าวว้าวชอบเธอเธอรู้ไหม แต่ฉัน
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย
เป็นไหนโอ้ย
เธอทำให้คน
คุณย่าโคตรเกลียด ผมไม่ได้อย่างเกลียดเลย ขนลุก
เธอก็ไม่บอกว่าเธอคือคนที่ฝันฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาวออแวไม่ต้องเลย
ฉากเลิฟซีนโอ้ หลุดหน้าหวานกู